เบนซ์เรซซิ่งเผยการที่ตำรวจทำแบบนี้กับทนายตั้มหมายถึงเบนซ์เรซซิ่งโพสต์ภาพเหตุการณ์ทนายตั้มและภรรยาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าควบคุมตัวขณะกำลังเดินทางไปที่จังหวัดสระแก้วพร้อมข้อความผ่านทางอินสตาแกรมระบุว่ากรณีที่พนักงานสอบสวนขอศาลอนุมัติหมายจับทนายชื่อดังและภรรยาแทนการออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหานั้นแสดงให้เห็นว่าตำรวจจะไม่อนุญาตให้ประกันตัวในชั้นสอบสวนพร้อมทั้งยังจะคัดค้านการประกันตัวในคำร้องขออำนาจศาลฝากขังในวันพรุ่งนี้อีกด้วยหากสังเกตจากหมายจับของทนายชื่อดังและภรรยาจะสังเกตเห็นได้ว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนมีฐานความผิดที่ต่างกันเล็กน้อยโดยฝ่ายทนายชื่อดังถูกกล่าวหาว่าได้กระทำความผิดฉ้อโกงฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินส่วนภรรยามีเพียงข้อหาเดียวคือร่วมกันฟอกเงินเท่านั้นการที่ทนายชื่อดังได้เข้าไปแสดงตัวต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบเมื่อ2 วันที่ผ่านมานั้นอาจเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจพร้อมจะให้ความร่วมมือและไม่หลบหนีหวังว่าจะไม่ถูกออกหมายจับแต่ก็มิได้เป็นเหตุให้เปลี่ยนแปลงดุลพินิจของพนักงานสอบสวนและคณะทำงานได้และยังอาจถูกมองได้ว่าการมาปรากฏตัวดังกล่าวนั้นอาจเป็นการมายุ่งเหยิงต่อพยานหลักฐานหรือแทรกแซงการทำงานของพนักงานสอบสวนหรือไม่โดยสังเกตได้จากรายละเอียดในการจับของทนายชื่อดังนอกจากจะระบุเอาไว้ว่ามีอัตราโทษจำคุกสูงกว่า3 ปีนั้นยังได้มีการระบุเอาไว้ด้วยว่ามีเหตุอันควรเชื่อว่าจะยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานก่อให้เกิดอันตรายประการอื่นคืนนี้ทนายชื่อดังและภรรยาคงจะต้องนอนค้างคืนอยู่ที่กองปราบปรามก่อนที่พนักงานสอบสวนจะนำตัวทั้งคู่ไปขออำนาจศาลฝากขังในวันรุ่งขึ้นโดยทั้งคู่สามารถใช้สิทธิ์ในการยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวต่อศาลได้แต่ก็มิอาจก้าวล่วงได้ว่ากรณีที่ผู้ต้องหาเป็นนักกฎหมายสอบผ่านนิติบัญญัติมีอาชีพเป็นถึงทนายความถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกงเป็นเหตุให้ผู้เสียหายต้องสูญเงินไปเป็นจำนวนมากนั้นจะได้รับการพิจารณาให้ประกันตัวหรือไม่ในส่วนของภรรยาที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่าร่วมกันฟอกเงินซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน10 ปีอาจจะมีดุลมากกว่าหรือไม่ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาล